สวัสดีครับผมหมอดูสัจธรรมเก้าห้าเจ็ดสัมผัสนะครับ วันนี้เราจะมาทำนายดวงนะครับว่าช่วงนี้ คุณมีศัตรู หรือว่ามีคนที่ไม่ดี คิดไม่ซื่อกับคุณหรือเปล่านะครับในช่วงนี้นะครับ เราจะมาเปิดไพ่กันเลยนะครับ สี่กองนะครับเราจะทำการเลือกไพ่ไปด้วยกัน ก็ให้ตั้งจิตอธิษฐานมานะครับผมเราจะเลือกมีหนึ่งมีสองมีสามมีสี่กองนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเราจะ เชิญครูบาอาจารย์ก่อนนะครับผมเพราะเรามีครูบาอาจารย์เราต้องเชิญครูบาอาจารย์ก่อนนะครับ แล้วเราจะมาทำนายกันเลยนะครับว่าเดี๋ยวเรามาเลือกไพ่ด้วยกันนะครับว่าเราจะ เลือกไพ่ใบไหนกองไหนนะครับผม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาบูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนะครับมาร่วมเปิดไพ่เปิดดวงนะครับผม กับในช่วงนี้นะครับ คนไหนที่ กำลังคิดจะทำร้ายท่าน ทำให้ท่านไม่มีความสุขทำให้ท่านติดขัดทำให้ท่านมีปัญหานะครับในช่วงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักสุขภาพนะครับ เราจะทำการเลือกไพ่เลยนะครับให้ครูบาอาจารย์นะครับ เป็นผู้ สื่อจิตนะครับคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับผม นะครับผม นะครับ เราจะตั้งจิตอธิษฐานเราอ่านะครับผม ตั้งจิตอธิษฐานเลยนะครับเลือกเลยนะครับท่านจะเลือกชุดไหนยัง ใบไหนนะครับเราจะ ร่วมเลือกไปด้วยกันนะครับผม มีคนเลือกใบไหนครับ ใบนี้ใช่ไหมครับผม ใบที่หนึ่งนะครับหนึ่งกองนะครับผม ต่อด้วยใบนี้นะครับมีคนเลือกใบนี้นะครับผม นะครับ ใบไหนครับ มีคนเลือกใบนี้นะครับผม ครบแล้วนะครับกองที่หนึ่งนะครับ กองที่สองอ่าครับเราการนะครับ ใบไหนดีครับ มีคนเลือกใบนี้นะครับผม แล้วก็ใบนี้ใช่ไหม นะครับใบนี้นะครับผม ต่อเลยครับ มีคนเลือกใบนี้นะครับ ต่อเลยครับผม มีคนอยากเลือกใบนี้โอเคเราหยิบให้นะครับผม ต่อเลยครับ ใบนี้นะครับ มีคนเลือกใบนี้ครับเห็นจ้องมานานแล้วนะครับผมใบนี้นะครับ ต่อเลยครับผม เดี๋ยวนะครับ เอาใหม่ นะครับ ใบนี้ใช่ไหมครับ ต่อเลยครับผม มีคนเลือกใบนี้นะครับผม ใบสุดท้ายนะครับกล่องสุดท้ายใบสุดท้ายนะครับ ใบไหนครับซ้ายขวาซ้ายขวาเอาใบนี้นะครับผม โอเคครบแล้วนะครับ สี่กองนะครับเราได้ไพ่มาแล้วนะครับสี่กองนะครับ เราจะมาทำนายกันนะครับ กองที่หนึ่งกองที่สองกองที่สามกองที่สี่นะครับ ว่าในช่วงนี้นะครับมีใครที่คิดร้ายต่อคุณคิดไม่ซื่อคิดหักหลังคิด สิ่งที่ไม่ดีกับคุณนะครับในช่วงนี้นะครับเราจะเริ่มเปิด ใบกองที่หนึ่งเลยนะครับผม กองที่หนึ่งนะครับกองที่หนึ่งนี่เป็นยังไงครับใครที่เลือกกองนี้นะครับเราจะมาดูเลยนะครับว่าท่านเลือกกองนี้นะครับท่านเจออะไรบ้างในช่วงนี้นะครับโอ้โหมาเลยครับเป็นไงครับ มีแทงปักมือเลยนะครับผม นี่คิดกะว่าจะ ทำร้ายกันถึงขั้นเลือดตกยางออกเลยล่ะครับอ่านี่ครับเป็นไงครับหัวใจ บีบหัวใจนะครับผม นี่สามนะครับอ่านะครับผม ช่วงนี้นะครับ มีคนคิดร้ายคิดไม่ซื่อต่อคุณนะครับก็หมายถึงว่าคุณไปชอบ แฟนคนอื่นแฟนชาวบ้านนะครับแล้วจะทำให้คุณเจ็บปวดทำให้คุณทุกข์ทรมานทำให้คุณถูกเหมือนถูกหลอกนะครับ ถูกหลอกถูก ทำร้ายนะครับผลสุดท้ายเขาก็กลับไปหาครอบครัวนะครับผม ก็คือคนที่ใกล้ชิดหรือว่าเป็นแฟนคุณนั่นเอง นะครับ แฟนคนที่จีบที่เขามาชอบมาจีบคุณก็หมายถึงว่าคนที่เขามีครอบครัวอยู่แล้วนะครับผมเขามาชอบมาจีบคุณทำให้คุณ ต้องเสียใจทำให้คุณต้องอกหักทำให้คุณต้องเป็นทุกข์เป็น เอ่อ เกิดความทุกข์ความเครียดนะครับเกิดความกังวลใจเกิด อยากเขาเรียกทำร้ายตนเองนะครับให้แต่ให้มัน เอ่อให้มันแบบจบจบไปซะอะไรเงี้ยครับเนาะ ก็ช่วงนี้นะครับก็คือระวังคนรัก คนที่คุณรักนะครับหรือคนที่เขามาชอบคุณมาจีบคุณนะครับเขามีครอบครัวอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นคุณต้องระมัดระวังนะครับในช่วงนี้นะครับ ถ้าเป็นเพื่อนร่วมงานนะครับเพื่อนร่วมงานก็ นะครับ ก็จะมาก็จะมามีมีประมาณอยู่ประมาณสองคนสามคนนะครับเนี่ยหนึ่งสองสามนะครับตามดาบตาม มีดที่แทงหัวใจแล้วถูกล้อมด้วย น้ำนะครับหมายถึงว่าช่วงนี้คุณค่อนข้างจะอึดอัดมีความกดดันค่อนข้างสูงนะครับ ทำอะไรก็อึดอัดใจทำอะไรก็ไม่ดีทำอะไรก็ไม่เป็นที่น่า เขาเรียกทำอะไรก็ไม่ดีนะครับเป็นที่น่าจับตามองของผู้คนที่เขาคิดทำร้ายคุณนะครับ ผลสุดท้าย นะครับคุณก็กลับไปหาครอบครัวจะดีกว่านะครับหมายถึงว่าเราอย่าไปยุ่งเรื่องคนอื่นนะครับต่าง ใครที่คิดร้ายต่อเราใครที่คิดไม่ดีต่อเราปล่อยช่างเขานะครับ อโหสิกรรมให้แก่กันนะครับถือว่าเป็นเจ้ากรรมนายเวรนะครับเราไม่สร้างเวรสร้างกรรมต่อกัน มันก็จะทำให้เรามีความสุขนะครับนะครับช่วงนี้นะครับมันจะมีคนที่ คิดร้ายต่อเรานะครับก็คือคน รอบข้างหรือคนในครอบครัวเรานี่แหละครับนะครับผม หรือว่าคนที่เขามาจีบมาชอบเรานะครับช่วงนี้ต้องระมัดระวังหน่อยนะครับผม ตามหน้านี้เลยนะครับอ่าลักษณะถ้าเกิดคนที่เนี่ยนะครับดูเลยนะครับผู้ชายเป็นลักษณะหน้าแบบนี้เลยนะครับผม หรือเป็นผู้หญิงแบบนี้นะครับหรืออาจจะเป็นเด็กๆนะครับถ้าเป็นเด็กนักเรียนเนี่ยก็ระวังเด็กๆนะครับหน้าตาแบบนี้ครับที่เขาคิดไม่ซื่อคิดไม่ดีต่อคุณนะครับผม โอเคนะครับกองที่หนึ่งผ่านไปนะครับ ผู้ที่เลือกกองที่สองนะครับกองที่สองนี้เป็นยังไงครับใครจะ ทำร้ายคุณบ้างอ่าคนนี้ครับตีสองหน้า ตีสองหน้าเขาเรียกหน้าไหว้หลังหลอกหรือ ภาษา ชาวบ้านเขาเรียกว่า หมาสองรางนะครับผมอ่าหรือนกสองหัวอ่าประมาณนี้นะครับคนที่เขาไม่ซื่อต่อคุณนะครับผลสุดท้ายนะครับเห็นไหมครับ เขาจะเอาคุณไปร่วมไปส่วนไปเกี่ยวข้องด้วยนะครับแล้วผลสุดท้ายมันจะเป็นยังไงนี่ครับ เรื่องการเงินนะครับการเงินเข้ามาเลยครับเพราะช่วงนี้ระวังนะครับคนที่เข้ามาหาหาคุณนะครับจะโดนหักหลังแล้วคุณเขาจะเอาเงินคุณไปได้นะครับเพราะฉะนั้นคุณต้องระมัดระวังนะครับผมนี่นะครับ จะเป็นผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ดีนะครับหรือเป็นสาวสองก็ได้นะครับ นะครับที่เขาจะเข้ามาหาคุณมาหลอกมาลวงคุณให้ทำให้คุณตายใจนะครับเนี่ยทำให้คุณตายใจแล้วแบบไปกับคุณคิดว่าเฮ้ยดีตลอดนะครับผลสุดท้ายนี่ครับเงินครับ คุณต้องสูญเสียเงินให้กับ บุคคลคนนี้ไปนะครับเพราะฉะนั้นคุณต้องระมัดระวังนะครับเรื่อง นี้นะครับ นะครับผมระมัดระวังด้วยนะครับการเงินเป็นหลักนะครับช่วงนี้ระวังเรื่องเสียเงินเสียทองกับ คนที่อยู่ใกล้เคียงคุณนะครับคิดว่ารักคุณที่สุดแต่ที่ไหนได้มาหักหลังคุณนะครับเพราะเพราะช่วงนี้คุณก็ต้องระมัดระวังนะครับคนที่รักคุณมากแค่ไหน ศัตรูที่ใกล้ชิดคือมิตรที่ทรยศนะครับผม จำไว้นะครับช่วงนี้ระมัดระวังด้วยนะครับคนที่คิดร้ายต่อคุณก็มีลักษณะหน้าเป็นแบบนี้เลยนะครับ ตามไพ่เลยนะครับผม นะครับ คนที่เลือกกองที่สองนะครับ ต่อไปคนเลือกกองที่สามจะเป็นยังไงครับ กองที่สาม ใบแรกอ่ากองที่สามมีตังหยอดกระปุกเก็บออมสินนะครับ เมื่อคุณเก็บได้แล้วเป็นยังไงครับ เก็บได้แล้วก็พากันไปเที่ยวนะครับ อันนี้คืออันนี้ค่อนข้างจะดีนะครับผม ใบที่สามอ่าเป็นไงครับ ใบที่สามออกมาแล้วครับว่า สิ่งที่คุณคิดว่าเขาดีกับคุณมาตลอดนะครับ เพื่อนรักเพื่อนดีเพื่อนเที่ยวเพื่อนกินเพื่อนที่ว่าดีผลสุดท้ายนะครับ มาแย่งคนรักคนเดียวกัน หรือมีคนอื่น ที่ไม่ใช่คุณนะครับ เพราะเขาแบ่งใจไปให้คนอื่นนะครับผมเพราะระวังนะครับ ช่วงนี้ คนที่ใกล้ชิดคุณที่สุดนั่นแหละครับ คือศัตรูของคุณนะครับผม แต่ก็ไม่ใช่ทุกคนนะครับ ก็ต้องเลือกนะครับ บางคนเขาก็ดีบางคนเขาก็ไม่ดีนะครับ แต่ ผลสุดท้ายนะครับ เขาก็ต้องเลือกครอบครัวหรือคนที่เขารักที่สุดนะครับ ไม่ใช่เรานะครับ มีเพื่อนนะดี แต่มีเพื่อนอยู่ในสิ่งที่พอประมาณพอควรนะครับผม เพราะไม่งั้นเดี๋ยวคนที่เจ็บตัวก็คือคุณไม่ใช่คนอื่นนะครับผมนะฝากไว้ด้วยนะครับ เงินที่เก็บมาทั้งชีวิต หรือเก็บมาทั้งหมดอาจจะสูญเสียไปกับการเที่ยวกัน เพลิดเพลินเจริญใจนะครับ ผลสุดท้ายนี่ครับ เห็นไหมครับผมว่า เออสุดท้ายเขาก็เลือกคนที่เขาถูกใจที่สุด หรืออาจจะเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่ ไหนแต่ไรแต่อดีตนะครับ แต่พอเขามีความรักความใหม่เขาก็ต้อง ไปจากคุณอยู่ดีนะครับ สิ่งที่แน่นอนคือความไม่แน่นอนนะครับ พระพุทธเจ้าพระพุทธองค์ท่านบอกไว้ว่าความแน่นอนคือความไม่แน่นอนนะครับ อัตหิอัตโนนาโถตนเป็นที่พึ่งแห่งตนดีที่สุดนะครับ มีเพื่อนมีอะไรได้ มีความรักได้ก็อย่าผูกพันอย่าไปยึดติดยึดมั่นยึดเหนี่ยวนะครับ เพราะสิ่งสุดท้าย เราก็เหมือนกับ อยู่ในโลก ที่เราต้องใช้อุปกรณ์พึ่งพานะครับ เป็นวัสดุ ที่เราใช้ตาม วัฏจักรสงสารนะครับ หมายถึงว่าตามธรรมชาติตามกฎแห่งกรรมว่าเราจะต้อง ได้นี้มาต้องเสียนี้ไปเสียนั้นมาได้นี้ไปมันเป็นเรื่องของกาลเวลานะครับ เสื่อมสภาพไปตามกาลเวลานะครับ ผมคนที่เลือกกองที่สามนะ ก็เพื่อนรักของคุณนะครับ เพื่อนรักหักหักเหลี่ยมโหดนะครับผม นะครับ <laughs> ใช่ไหมอ่านะครับผม แล้วก็คนที่เลือกกองที่สี่นะครับ ช่วงนี้ชีวิตคุณจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ผมอ่ากองที่สี่นะครับ อ่านี่แหละครับ คุณมีเงินมีทองนะครับ มีกระเป๋ามีคนหยิบยืหยิบขโมยลักขโมยของนะครับ ใครนะครับ ที่ขโมยของคุณไป อ่า คนที่ขโมยของคุณไปก็คือ คนที่คุณไว้ใจที่สุดนะครับ ที่คิดว่าดีคิดว่าไม่น่าจะมี ไม่น่าจะมีอะไรเป็นคนดีนะครับ ดีทุกอย่างนะครับ ผลสุดท้ายเป็นไงครับ นี่เลยครับมาใบสุดท้ายนะครับ บอกแล้วว่าไพ่ทุกกองนะครับ มีความหมายนะครับ ใบสุดท้ายนี่คือ นะครับ คนที่เป็นทุกข์ก็คือคุณเองนั่นแหละครับนะครับผม เพื่อนที่คุณรักคิดว่าดีคิดว่าเด่นคิดว่าทำงานดีมีเงินทองแค่นั้นครับแต่เขาอาจจะมีภาระ บางอย่างหรืออาจจะมี ด้วยความสนุกหรือความอยากเล่นหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับผลสุดท้ายนี่ครับอืม เป็นไงครับหนาม สุดท้ายเราก็เจ็บปวดสุดท้ายเราก็ถูกปิดหูปิดตาความทุกข์ทรมานถูกทรมานใจเพราะฉะนั้นคุณต้องระมัดระวังนะครับ คนที่ใกล้ชิดที่คุณคุณคิดว่านับถือนะครับมีหน้ามีตานับถือ คิดว่าดีคิดว่าทำงานดีคิดว่าเด่นแล้วว่ามีไม่อาจจะไม่มารบกวนคุณนะครับผลสุดท้ายเขาก็ทำให้คุณลำบากใจ นะครับไพ่ใบสุดท้ายนี่คือถูกลัดถูกนะครับเพราะฉะนั้นคุณต้องระมัดระวังนะครับ เกณฑ์มีโอกาส ถึงขั้น ปางตายหรืออาจจะสูญเสียชีวิตได้นะครับผม ถ้าเลือกคบคนผิด หรือว่าคุณมีผลประโยชน์อะไรกับเขานะครับช่วงนี้ นะครับตามไพ่เลยนะครับผมไม่ต้องทำนายมากนะครับตามหน้าไพ่เลยนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับถ้าไม่ถ้าเป็นสามัญชนธรรมดาก็อาจจะคนที่แบบ เออที่คุณคิดว่าเขาดูดีเขาเนี่ยครับเขาเลือดเย็นนะครับเป็นหมอเนี่ยหมายถึงว่า อ่าเรียนรู้มีความรู้ความสามารถมีรู้วิชานะครับ แล้วก็ เป็นคนที่ฉลาดเลือดเย็นนะครับผลสุดท้ายทำให้คุณนี่แหละครับตกระกำลำบากได้นะครับผม นะครับเพราะฉะนั้น สิ่งที่คุณอยู่ช่วงนี้นะครับก็ระมัดระวังหน่อยนะครับผม นะเพื่อนที่ใกล้ชิด คนที่มีเงินมีทองคนที่มี ฐานะดีนะครับ ก็อาจจะไม่ได้ นิสัยไม่ได้ดีเหมือนฐานะนะครับผมบางครั้งนะครับบางคราวบางคนนะครับ ผมไม่ได้เจาะจงว่าใครนะครับก็ให้เป็นไว้เป็นแนวทางนะครับสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ทุกการกระทำคือผลที่เราจะต้องได้รับนะครับผม ก็ฝากไว้นะครับคนที่เลือกกองที่สี่นะครับผม คุณต้องระมัดระวังหน่อยนะครับเพราะว่ารู้สึกว่ากองนี้เป็นกองที่ แย่ที่สุดนะครับเป็นกองที่อันตรายที่สุดนะครับในชีวิตคุณนะครับครบแล้วนะครับสี่กองนะครับใครที่เลือกกองที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่นะครับครบแล้วนะครับหากท่านชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้หมอดูสารธรรมด้วยนะครับผมเราจะได้ทำคลิปดีๆคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับหากมีข้อสงสัยหรืออยากคอมเมนต์ อยากติชมนะครับฝากไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับเรา รับการติชมของท่านนะครับก็ขอให้ทุกท่าน โชคดีมีความสุขกับชีวิตประจำวันนะครับ ศัตรูที่ใกล้ชิดคือมิตรที่ทรยศนะครับผม ก็คือคนที่ใกล้ตัวคนที่สุดเนี่ยนี่แหละครับ คนที่น่ากลัวนะครับเพราะฉะนั้นฝากไว้คิดนะครับสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ทำกรรมมาใดใดไว้มาในอดีตชาติ ปัจจุบันจะส่งผลให้กรรมนั้นแสดงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้วยกายวาจาใจนะครับผมและพฤติกรรมต่างๆ ก็สิ่งที่คุณทำมานะครับ อโหสิกรรมได้อโหสิกรรม ยกโทษได้ยกโทษนะครับ ทุกทุกอย่างมันอยู่ที่การกระทำของเราทั้งสิ้นนะครับ เจ้ากรรม เจ้ากรรมคือคนที่เราทำ นายเวรคือตัวเราเอง เพราะฉะนั้นเราเป็นเจ้ากรรมนายเวรก็คือคนที่เรากระทำเขานะครับ ผลมันจะส่งมาหาเรา เพราะฉะนั้นคุณก็ควรจะทำตัวให้ดี ให้คนอื่นเขาหน้าเคารพเคารพนับหน้าถือตา อ่าถือให้คุณเป็นผู้ที่มีความน่าเคารพนับถือนะครับ และชีวิตคุณ ในชีวิตต่อไปนะครับ คุณจะเหลือมีแต่ความดีนะครับ ไม่มีความ ที่ไม่ดีไว้ในตัวนะครับผม ก็ หากใครชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ